ก็ยังมีการเตรียมเฝ้าระวังในอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่อำเภอแม่วางนะคะ ซึ่งทางสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1 ค่ะ เตรียมสร้างอ่างเก็บน้ำแม่วาง แก้ปัญหาน้ำแล้งน้ำหลากในพื้นที่อำเภอแม่วางและอำเภอใกล้เคียงค่ะ นายอดิศรอุไลรักษาการหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 1 ระบุถึงความคืบหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำแม่วางค่ะ ว่าขณะนี้อยู่ในช่วงของการออกแบบ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2569 นะคะ โดยมีการเตรียมขอใช้พื้นที่ในการก่อสร้าง บริเวณบ้านใหม่ปางเติม ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งจะเริ่มการก่อสร้างในปี 2574 ถึง 2579 รวมระยะเวลา 6 ปี งบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และสนับสนุนการเพาะปลูกให้กับเกษตรกรสองฝั่งลำน้ำแม่วาง รวมถึงช่วยในการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอแม่วาง อำเภอสันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อด้วยนะคะ รวมพื้นที่ได้รับประโยชน์ทั้งหมด 48,780 ไร่ค่ะ ส่งน้ำในพื้นที่ทำการเกษตรในฤดูฝนค่ะ กว่า 38,000 ไร่ และส่งน้ำให้พื้นที่ทำการเกษตรในฤดูแล้งอีกกว่า 20,000 ไร่
สำหรับในพื้นที่อำเภอแม่วาง อำเภอสันป่าตอง และอำเภอดอยหล่อพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และใช้น้ำจากลำน้ำแม่วางทำการเกษตรและอุปโภคบริโภค แต่ในช่วงฤดูแล้งปริมาณน้ำไหลค่อนข้างน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ขณะที่ในช่วงฤดูฝนน้ำในลำน้ำแม่วางก็ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ทั้งสองฝั่งลำน้ำจนเกิดความเสียหาย โครงการอ่างเก็บน้ำแม่วางจึงเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาดังกล่าว
รวมทั้ง
นะครับ สำหรับโครงการตรงนี้นะครับในปัจจุบันนะครับอยู่ระหว่างการออกแบบนะครับ ซึ่งการออกแบบคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2569 นะครับ ในกระบวนการนี้ก็จะมีการเตรียมการขอใช้พื้นที่เพื่อจะทำการก่อสร้างโครงการนะครับ แล้วก็แผนการก่อสร้างก็ตั้งไว้ในปีงบประมาณ 2574 ใช้เวลาก่อสร้าง 6 ปีนะครับ เมื่อทำการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรด้านท้ายน้ำอยู่ที่ประมาณ 48,000 ไร่ เรื่องปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นก็ชาวบ้านในพื้นที่มีความต้องการอย่างมากนะครับ ในภาพรวมที่ทางชลประทานเองได้ลงไปในพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีการต่อต้านนะครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้และชาวบ้านก็ยินดีนะครับ แล้วก็ ร่วมสนับสนุนโครงการเพื่อให้สามารถก่อสร้างได้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับ